แทนที่จะเดินหนีไปแต่กลับเดินเข้ามา
นี่ไงจะได้จัดแข่งเกมเออเราสอง
พี่จะเดิน
โอ้โห
เราสองไปสามห้า
เหี้ย
โอเคพี่
ยิงไป
เริ่มหลัง
แล้ววันนี้เราเราเราท้ายแถวนะเราสองคนนะ
พี่ทำ
มันมันใครแน่ไม่รู้อ่ะผมชนะทั้งเกมเลยนะ
อ๋อมือเดิน
ขอเซ็ตเกินเลย
เอาคิดว่าโอ้โหเลทวิลเลจกูจะแพ้อีก
อ่าผมไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ
เรียกดินเลย
ลงฟรีครับเสิร์ฟอุปกรณ์
หกครับ
ใจหนึ่งครับ เสิร์ฟคนละขับแล้วใช้ฟรี
รองเท้าหายครับเร่งปุยไอ้ซันขโมยไป
ใช้ฟรียังไง
ก็เสิร์ฟลงมา เอ่อที่ของยานแม่ เสิร์ฟคนละขับมาแล้วทีเนี้ยแค่การ์ดไปนั้นที่เสิร์ฟใช้ฟรี
อ้าวเหรอ
ใช่โดยไม่ต้องลดคอร์ส
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเออเพิ่งรู้
มันเป็น combo ดั้งเดิมของเลยนะ
มันเคยเป็น meta มาก่อนมันเคยเป็น meta
ไม่ได้ด้วย
ไม่เคย top one เลย
แปะ
เปลี่ยนสองใบครับ
ทุกกรณีจ่ายสอง
เดี๋ยวไม่รู้ว่าไหนหน้าไหนหลังไปกลางตัวนะ
อ๋อสถานเล่นไป
ขยันบอกอ่ะ
เลือกเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด
โอเคมือ
ผมก็ไม่แย่นะ
พี่เริ่มก่อน
ไปต่อดีเร็ว
อ่ะไปดังลบเลย
สองสี่
ยิงสองที
ผมเปลี่ยน
ยิงไม่ถึง
อ่าเปลี่ยนหนึ่ง
คนละหนึ่งครับ ครับผม
ตัวนี้ครับรับมนตราฟรีครับยิงหนึ่ง damage แล้วก็ไฟอืมผ่านนะครับ
อ๋อ
คิดไป
ครับ
เปลี่ยนสาม
โอ้โห
หก damage ครับ เปลี่ยนสอง
เรนนี่เหรอ
อ๋อ มันมีอันนี้
อย่างนี้เลย
ผมเจ็ดครับ
หวานแย่เลย
ครับ
เดี๋ยวลืม
เริ่มหลังใช่ไหม
ที่เริ่มหลัง
อ่ะจั่วพลังงานแล้วเข้าไปครับ
ไม่คงที่
สองตัวสาม
โอ้โห
หนึ่ง
สาม
ครับผม
สามพลัง
เอ้ยเดี๋ยวให้ยิงยังยิงยังไม่ผ่าน
ยิงยังไม่แตก
ยิงเข้านี่ยิงนี่
นิดนึงครับ
ไม่เฮียจะบอกไม่เปลี่ยนมันก็ดู มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
เก็บ
อันนี้ก็เป็นสลีปสีฟ้านี่มองไม่เห็นเลย
ครับ
ใช่ดิ
สตาร์ทก็แย่จังเลย
ก็ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ
อ่าเริ่มเลยครับ
ผ่านแล้วครับ
พี่ตัดสินใจว่าไม่เปลี่ยน
เทิร์นแปดครับ
จบพลังงาน
ผ่านครับ
เลย
ครับผม
แย่แล้ว
เดิน
แย่ออกเลย
อ่าใจหนึ่งครับ
พี่เริ่มหลัง
ลงพ่อค้าเหรียญครับใช่หนึ่งครับใช้ skill พ่อค้าเหรียญครับ
ครับ
ห้าครับไปสอง
ยังไปไม่ได้แย่จัง
แล้วก็
สี่ดาว
อะเสิร์ฟก่อน
ได้หนึ่ง ติดเลนี่ครับ
สี่เขียว
ติดติด
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แล้วก็ถอยไม่คงที่ครับ
เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
เลย
แต่เราลบ
ที่กูจะเอาอะไรไปสู้
เปิดตัวติ๊กติ๊กตันตันแล้วก็มีสองรอบ
แค่นี้ครับ
พี่เราไปสู้
ไปที่สองรอบเลย
ได้หนึ่ง
เจ็ด
ลงคนนี้
แต่ถ้าเป็นแบบนี้พี่เล่นยังไง
แล้วก็เข้าเฟสหนังลง
ไม่ติด
เดิน
โดนสี่ damage
ตีสองรอบครับ
พี่ไม่มีครับ
จะได้ไม่ได้
หนึ่งใบ
แล้วก็ผ่านเลยครับ
อ้าว
หนึ่ง damage
สามหกครับ
ผมจะลงแล้วนะ
ได้ครับ
ให้มันหายไปเลยไงอะผ่านละ
อะไรอย่าง
พูดพอแล้วตะวันรอบเดียวพอ
มันเยอะไหว
ถ่ายไว้ก่อนเผื่อพี่เอาไปเลือกไปอะไร
แค่หนึ่ง
เผื่อบางอันมันมันยังไม่มีไม่มีสนามไงก็เลยเผื่อเอาไปเลือก
ครับผมเลยเลย
ไกลเละ
ตีสองรอบใบสองรอบอยู่เหรอ
ไม่ไปได้รอบเดียวมันแค่หนึ่งครั้ง
ดูเลยเลยก็แค่แค่แซวเล่นเฉย
ลงฟรีมันคอลงมายันแม่ยิงหนึ่งระยะหนึ่งสองเป็นนักรบ
ๆรวมหมดแล้ว
ยิงสอง damage
เป็นสี่
เดี๋ยวต้องคิดอันนี้ก่อนว่าที่จะทำยังไงอะเมาเลยขึ้นยาน
โอ้ยเฮียยาว
พี่เอาอันนี้
อะขึ้นได้
จ่าย
แล้วก็เดิน
เอ้ยไม่ไม่ต้องจ่ายดีกว่าพี่หาอุปกรณ์
เลยได้สองช่อง
ก็เป็นหกอะต้องรอทอยสามอีก
หนึ่ง
อันนี้ไม่ต้อง
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ติดตันเลย
คนที่พี่อยากได้อยู่ว่างหมดเลยอะทำไมเป็นเธอร์
ไม่รู้ว่ามันหายไปไม่เปลี่ยนมือเลยนะครับ
สอง
แต่เป็นเธอร์ทำไมเป็นแบบนี้
ยิงสองทีทอยทีทอยหนึ่งรอบ
ไอ้เหี้ย
อยู่ที่สี่บวก
ไปหา
ใบต่อไป
ติดรอบ
อะหาได้ปะล่ะ
ก็จะเป็น
ไม่หมด
เราหาได้ปะล่ะ
เอ้ยไม่รู้ ผมจะสตัน
เป็นนรกก่อนก่อนที่มึงจะเล่น
แพนเทอร์สายพี่เจ๊งหมดเลย
อยากให้แบบว่า
โดยมี
โอ้โหไอ้เหี้ยชอบไปหนุ่มนี่ว่ะ
เจ็บหนึ่ง
เซิร์ฟเกด้า
ต้อง
ครับผม
พี่จ่าย
ผ่าน
ยังไม่หายไปนะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ไปโดนต่อยเออว่ะไอ้เหี้ยนี่
แล้วแต่
แล้วก็
หลบหลีกไหม
มีมีลงดี
หลบหลีก
พี่
เอาเปล่าหลบหลีก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือจะเอา
มาแค่รอบเดียว
โอเค
ไอ้น้องใจเย็น
สองรอบก็ทำไมนะ
พี่เขาโดนอะไร
หกเป็นสามใช่ไหมสามเป็นสามจากไปเป็นสี่
ใช้นี่ครับ
อะไรนี่ครับ
หกตัว
มีปลาสามใบเลย
เออไม่สองใบ
สองใบด้วย
สาม damage
เดิน
ครับ
ลุงปลา
ไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไป
ไปสี่ใบแล้วเนี่ย
ให้ให้พี่ได้ตัดเวทหน่อยน้องอุตส่าห์ใส่มา
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับมันระยะเท่าไหร่นะ
หนึ่งสอง
งั้นพี่ไม่ทำอะไรเดี๋ยวแม่ที่จบครับ
ยิงหนึ่งไม่เลยครับ
หนึ่ง damage
กี่ damage
สาม
แล้วก็
เจ็ด
สลับสลับเลย อ๋อโอเคครับ
เลยที่สองแรงหนึ่งยิงที่หนึ่ง
ก็เล่น
แบบกูโดน
ก็
ครับผม
เฮ้ยอย่าลืมลืมจ่ายไป
ไม่
ไปด้วย
มาแล้วมาแล้ว
อ่าคือเองไม่เป็นไร
ตีหกครับ
ใจหนึ่งวัดคอร์ส
เล่น
จะติดกำแพงแล้วจ้า
พอย
หนึ่ง damage
ไม่ไปเลยอยู่ตรงนี้แหละเชื่อกู
ห้าครับ
หลบหลีกสามบวก
สามบวก ตีสองทีครับ
ไม่มีขัด
ตาย
รับลงมาทั้งหมดแล้วก็ยิงรอบแรกตอนนี้ห้าบวกไม่ติดหนึ่ง damage อะแล้วก็รอบสองอีกหนึ่ง damage
ผมไม่ผมยังปอก
ถอยได้แค่รอบเดียว
ไม่ไหวเลยพี่เร็วเกิน
ผมก็กลัวอยู่เป็นทางเดียวที่ผมจะชนะได้ ถ้าเจอมือบล็อก
เล่นหมดแล้ว เข้าไปตรงไปแล้วก็ตี
ผมเล่นผิดเหรอ
พี่
แต่ว่าส่วนไปได้แบบระยะไปดี
เพราะพี่กลัวมันโดดลงไปตัว
อ่ารอบที่หนึ่ง
รอบหนึ่ง
จะมีสองใบ
ไม่ผมสี่.